คือตอนนี้กูทำบ้านอยู่ อะไรที่มันคุ้มค่าอะไรที่
ไม่สมควรซื้อ
มันพลาดไปแล้วแหละกูจะไม่ทำซ้ำ
ตรงนี้คือหินจริงแต่ว่าอันนี้เขาดูเหมือนกันเลยแต่เขาไม่ใช่หิน
Yes ถูก รุ่นถูกรุ่นแพงใช้งานเท่ากัน
สบายจริงๆด้วย
ทำตู้ตามเตา
อันที่คุ้มค่าที่มึงควรซื้อทุกบ้านติดไว้
เฮ้ย อันนี้ work
work อันนี้ก็ work
มึงห้องหลายห้องมากเลยอะงง
ลึกลับว่ะ ไหนเล่าสิ
อะ ไหนเล่าซิ ไหนเล่าซิ
วันนี้นะคะ เราจะมาบุกบ้านปาย คือตอนนี้กูทำบ้านอยู่
เออ
กูต้องการอยากจะรู้ว่า
เก็บข้อมูลเลยดิ
อะไรที่มันคุ้มค่าต่อการลงทุน อะไรที่สมควรซื้ออะไรที่
ไม่สมควรซื้อ
มันพลาดไปแล้วแหละกูจะไม่ทำซ้ำมึงว่าเยอะปะ
กูว่าเยอะเอาจริงกูว่าการทำบ้านแต่งบ้านอะมันเยอะสัสๆ
มันเครียดมีอะไรที่มึง
เสียงดังอะไรกัน นี่คือใช้ location บ้านกูเป็นถ่ายตัวเองเหรอ
ใส่ตัวเองแล้วก็สัมภาษณ์กันสองคน
ตรงนี้แสงมันสวย
จะเข้า
สวัสดีค่ะเข้าไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันด่า Welcome ไป to the gang
นี่คือวันนี้จะมาสืบใช่ไหม เพราะว่ากำลังจะทำบ้าน
อ่า มันก็จะเป็น hallway feel นี้ถามหน่อยทำไมถึงกล้านะเว้ยที่จะใช้แบบ
ฮอเว
feel เนี้ย ปูนแล้วก็เลอะ
ไม่ มันเป็น texture paint มึงเขาเอาคนมานั่งทำทีละจุดเว้ย
อ๋อนี่ paint เหรอ นี่ อ้าวนี่ paint มือนี้ไม่ใช่วอลเปเปอร์เหรอ
paint มือไม่ใช่วอลเปเปอร์
ที่นี่มีกี่ห้องคะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องเกมสองครัว
ทำไมต้องมีสองห้องนอน
จริงๆมีสามห้องนอนไว้ยิบแต่ว่าห้องหนึ่งอ่ะเป็นห้องที่จะเรียกว่าห้องลูกแล้วกัน
ห้องในอนาคต
แต่ตอนนี้กำลังจะเลี้ยงแมวก่อน
ไปที่ห้องที่มึงชอบที่สุดก่อนดีกว่า
ห้องที่กูชอบที่สุด ห้องรับแขก
ว่าห้อง โอ้
ที่เป็นห้องที่กูใช้ทุกวันในการนั่งดูซีรีส์
ว้าว
แต่ยิปก็ไม่ค่อยชอบโซฟานี้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
โซฟาเนี้ยมันเป็นโซฟาที่มึงมองด้วยตามันสวยเว้ยแต่ว่ามันร้อนผ้ามันไม่ระบาย
นี่
ผ้าอะไรขอดูหน่อย
คือเนี่ยมึงมึงลองดูดิ
มันคือคล้ายๆวู
มันเป็นขนขนๆน่ะขอจับ
มึงรู้ไหมว่าผ้าขนขนๆแบบเนี้ย จริง ๆ แพงด้วย
โอ้ my god
มันไม่ระบายอากาศ
มึงผ้ามันให้ความรู้สึก winter มาก
ใช่ดีออก
winter แต่มองด้วยตามันสวย แต่สมมติถ้ามึงอยู่บ้านจริง ๆ มึงอยู่จริงๆอะ
ร้อนเหรอ นั่งดูซีรีส์แบบนี้แล้วรู้สึกยังไง
อ่ะ
แล้วเหรอ สัมผัสมันร้อนด้วยยิปสัมผัสมันร้อน
โอ้แต่แค่เมื่อกี้กูจับกูยังรู้สึกว่ามัน warm
มันไม่ระบายเดี๋ยวกูพาไปดูโซฟาอีกตัวหนึ่งมึงจะเข้าใจความหมายเว้ยว่าทำไมอันเนี้ยมันถึงร้อน
มันอุ่น มีคำถามค่ะ ติ๊งติ๊งติ๊งทำไมคุณถึงเลือกโซฟาเป็นตัว L คะ
เพราะว่ากูเป็นคนชอบยืดขาแล้วกูบอกนิกว่า
เหมือนกัน
อ่า
กูอยากได้โซฟาที่ยืดขา
กูได้ L มึงชอบปะ L
ชอบ
โอเคแล้วมีอะไรที่ไม่คุ้มค่าเลยในห้องนี้บ้าง
อันเนี้ยมันเป็นอันที่ นอกจากโซฟาแล้วที่โอเคมันสวยกูชอบนะ แต่มันร้อนคืออัน
เออ
อืม
นั้นค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อะไรหรอ
อันนี้ is พัด หลง
กูเคยเห็นแต่กูไม่เคยกล้าซื้อเลย
มึงมันไม่เย็นเลยที่จะสวยแต่มันลมเย็นเท่านี้
เอ้าเหรอแล้วมัน
ไม่มึง ผมกูไม่ไปได้วยซ้ำอ่ะ
คือมันเย็นนะแต่มันเย็นเท่านี้
แป๊บนึงนะขอเข้าไป
แต่ไทยแลนด์อะมึงเข้าใจป้าไทยแลนด์มันร้อนมากๆ
เอา
แค่เปิดอันเนี้ยนั่งตรงนี้
มั่นใจ ไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้น
ปายมึงเป็นอะไรอ่ะ มึงสร้างบ้าน มึงคิดว่าเป็น winter หรอ คือกูไม่รู้ว่ามันมีแรงไร
นี่ของกูไม่น่ามีกูอยากรู้อันนี้กี่หมื่น เป็นหมื่นนาตาลิไหมนาตาลิ
พัดลมราคาหลักหมื่น แต่ตอนนี้อีปายนั่งอยู่ตรงนี้ข้างพัดลมผมไม่กระดิกเลยนะคะ
ผมไม่ปลิวเพราะฉะนั้นกูรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่คุ้มที่สุดแล้ว อีกอันหนึ่งที่กูรู้สึกว่าอันเนี้ยของกูอะเลือกมาแล้วถูกใจมากคือโต๊ะอันนี้
อืม
ไหนคะ
ทำไม
มึงดูดิว่าโต๊ะอันเนี้ยมันเป็นโต๊ะที่ราคาถูกมากนะเว้ย มันเป็นหินข้างบนนั้นแต่อันเนี้ยไม่ใช่หินมันเป็นของปลอม
โอ้ แมทกัน
ที่ทำออกมาแล้วลายเดียวกัน
เฮ้ย
ตรงนี้คือหินจริงแต่ว่าอันนี้เขาดูเหมือนกันเลยแต่เขาไม่ใช่หิน
yes ถูกแนะนำนะ ถ้ามึงจะทำบ้านนะ มึงอะเอา main หลักของบ้านไว้ก่อนอย่างเช่นของกูอะเอาหินเป็น main หลัก เวลากูซื้อของอะไรเข้ามาเนี่ยขนาดถาดกูยังเป็นหินเลยมึง
อ่าอ่าอ่า
นี่หินจริงไม่
เลย
เฮ้ยจริงด้วย
จริง
อันนี้ไม่เห็นจริง
เป็นลายหิน
อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ห้องนี้ที่รู้สึกขัดใจมาก คือทีวี ด้วยความงกของกูนะ จริงๆอันทีวีเนี้ยมันควรจะไซส์ 85 นิ้ว ถ้าเทียบกับพื้นข้างหลัง
กูมีปัญหาคือว่า เวลาเรามีกำแพงแบบนี้นะคะ เราสมควรวางทีวีตรงกลางเลย
ตรงกลางกำแพง
หรือลงมา
ลงมา
คำตอบคือ
ลงมา เพราะว่าเรานอนดูมุมนี้ ถ้ามันขึ้นไปสู่ข้างบนมึงจะต้องแหงน
อ๋อ
มึงต้องเงยหน้ามอง
แหงนดูด้วยความที่ 85 นิ้วมันแพงมากมึง กูกับนิกก็เลยคุยกันว่า เฮ้ย เราเอา 75 ก็พอไหม เราก็ดูพอแล้ว
เออ
พอมันเอามาวางจริงอะมันดูพอไหมดูพอแต่ความสวยงามถ้า 85 จะดีกว่า เพราะฉะนั้นที่กูจะแนะนำคือเวลามึงไปเลือกจริงๆอะมึงเชื่อ interior แต่ 85 จ่ายเงินไม่ไหวจริงๆ
อืม มึงจ่ายไม่ไหวเหรอ กูมีตัวช่วย ยิบบอกตัวช่วยมัน
เฮ้ย
เฮ้ย ถ้ามึงจ่ายไม่ไหวนะเว้ย
รออะไร มึงก็ไปที่นี่
คัดเอ็ก
CardX ดูวะ เนี่ยเขามอบของขวัญให้กับทุกคน เป็นโปรโมชั่น
ถูกต้อง
แบ่งชำระ 0% 4 เดือน
สี่เดือนไม่ได้กับอะไรก็ได้
ถูกต้องเหี้ยอะไร มึงอะต้องฟังมัน
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างหนึ่งที่กูอยากจะแนะนำจริงๆสำหรับ Card X นะคะ ปัจจุบันเขามีดีไซน์ที่สวยเก๋ดูทันสมัยมากกว่าเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นสีแบบ gradient of blue
ทำได้ง่ายๆ มาก ๆ เลยนะคะพี่เนเข้าไปที่แอป SCB Easy App นะคะ
แล้วยังไง
ก็แบ่งจ่ายได้เลยถ้าเกิดว่าคุณมียอดเกิน 2,000 บาท
มันช่วยมาก ๆ เลยในการแบ่งจ่ายทำให้ภาระของคุณเนี่ยมันน้อยลง
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นทีวีของคุณเนี่ยนะคะ 85เนี่ยคุณก็จะสามารถซื้อได้ด้วยกันแบ่งจ่าย 4 เดือน
เป็นกูกูจะซื้อไปเลยเป็นร้อยร้อยๆนิ้ว เพราะว่ากูมี
มันมีแค่ 85
เออใหญ่สุดแล้ว
มันใช่สุด
กูจะสั่งทำทีวี
สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า CardX คืออะไร CardX เป็นการโอนย้ายธุรกิจบัตรเครดิตและสินเชื่อบุคคลบางประเภทมาจาก SCB
เหมาะกับคนแบบพวกเราแบบเด็กๆ
ถูกต้อง
modern modern ขึ้น เหมาะกับคนที่ชอบอิสระในการใช้จ่ายมาก
เออ
พูดดีปกติอะกูเป็นคนใช้บัตรเครดิตใช่ไหมซื้อมือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อของเข้าบ้านอะก็คือรูดรูดรูดแต่บางอย่างอะบางทีบางร้านมันก็จะมีโปรโมชั่น
โอเค
บางอันก็ไม่มี แต่อันเนี้ย
ใช่ อืมใช่ไหมยิบ
มึงเป็นคนเลือกเอง
สมมติทีวีที่กูซื้อมาเครื่องเนี้ยเขาไม่ร่วมโปรโมชั่นในการแบ่งชำระแต่ถ้ามึง
อ่าอ่า แต่ว่าถ้ากูใช้อันนี้รูด
มึงจะสามารถใช้โปรโมชั่นแบ่งชำระได้
อ๋อ ไม่ว่าเนจะซื้ออะไร 2,000 บาทขึ้นไป
อืม
ก็สามารถใช้บัตร
ถูก
Card X ในการ
แบ่ง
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 ชำระ
ชำระได้เลย
ชำระได้เลย
มึงอีกอย่างหนึ่งข้อดี กูรู้ว่าปกติมึงอะเป็นคนชอบใช้ point มึงรู้ไหมว่าอันเนี้ยดีกว่ายังไง เพราะปกติใช้ point เนี่ย สิ่งที่กูเป็นที่สุดคือ
อืม
กูลืมใช้ point แล้ว point โดนตัด
อ่า อันนี้จริง ก็คือจะเลือกได้เลยว่าคุณอยากเสพสุขตอนนี้ หรือ save point ไว้เสพสุขตอนหน้า Card X อะ
ให้เสพสุขตอนนี้ได้เลยค่ะ
เสพสุขตอนนี้ โปรโมชั่นนี้อยู่ถึงตอนไหนคะ
อยู่ถึงวันที่
หุยปลายปีเลยเนาะพี่ยิปสามเอ็ด
31 ธันวาปีนี้เลยปลายปีนี้เลยค่ะ
อ่า Card X เนี่ยสมมติเขาหมดโปรโมชั่นไปแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาก็จะมีโปรโมชั่นอื่นๆ มาทดแทนก็จะเป็นการสะสมคะแนนหรือว่า
ถูก
cashback ก็เลือกเอานะคะ ไปดูของของมึงต่อดีกว่าพี่ปาย
ไป ไปดูอันอื่นปะอีกอย่างหนึ่งที่กูรู้สึกว่ากูไม่ควรจะต้องลงเงินเยอะขนาดนั้นเลย คือเครื่องดูดฝุ่นเว้ย
ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย
มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับบ้านกูนะ รุ่นถูกรุ่นแพงใช้งานเท่ากัน คือแค่ดูด
ยังไงอะ
มันไม่ได้มีแบบดูดเตียง ดูดไรฝุ่นที่เขาคุณสมบัติของเขาอะ
กูกำลังจะถาม ไม่เคยเห็นไง อันนี้อะไรอ่ะ มันต้องดีกว่าแน่ๆ มันดูฟังก์ชันยังไงกำลังจะ
อ่าแต่แต่แต่ที่มึงซื้อเพราะว่าเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่ามันจะมีไฟออกมาทำให้เราเห็นฝุ่น
ทำไมอันอื่นไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นแบบกูดูดมาตั้งนานกูก็ยังไม่เห็นฝุ่นมึงเข้าใจไหม
กูมีอีกยี่ห้อหนึ่งฟลอฟลออ่ะ ก็โอเคนี่ อันเนี้ยดอซอใช่ปะ
อันนี้ดอซอ
ดอซอ
ของกูอีเล็ก
พอรอ
อรอทอรอ
อ๋อเหรอโอเค
อ๋อโอเคดอสอซื้อรุ่นถูกก็พอ อันนี้เป็นห้องกินข้าวและห้องครัว มึงลองโซฟานี้ ที่กูบอก
อุ้ยมีโซฟาอีกตัว
ที่กูบอกว่าอันเนี้ยมันเย็นกว่า มันนุ่มกว่า
อ่าอันนี้เป็น feel ผ้าพันทีไม่ลองจับ
กูว่าอันเนี้ยมันเหมือนลินินนะ
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคุ้มค่าการลงทุนที่สุดแล้วเว้ยสองหมื่นกว่าบาทที่นั่งกว้างแล้วมัน custom ได้หมด มึงอยากได้แขนกว้างแขนยื่นแขนขดเข้าไปได้หมดเลย
ฮะ custom ได้เหรอ
แขนขดก็ได้
แขนขด
ขดเข้าไปให้มันให้มันแค่นี้ไง
ขอนั่งด้วยคนดีว่ามันสบายจริงไหม
สบายจริง ๆ ด้วย
มาถึงส่วนที่กูรู้สึกว่ากู fail คือโต๊ะกินข้าวเว้ย
ทำไมอ่ะ
ตอนกูสร้างห้องเนี้ยมึงมันยังไม่มีอะไรเสร็จเลย แล้วเราก็มีตัวอย่างคร่าวๆว่าเราจะเอาโต๊ะเนี่ยประมาณ 2 เมตร แต่ทีเนี้ยเหมือน interior ก็บอกว่า 2 เมตรอาจจะเล็กไป
แล้วไม่เชื่ออีกแล้ว
ไม่ตอนไปดูที่ร้านมันดูใหญ่มากมึง ดีไซน์สวยที่ดอกขาดูดี พอเอามาจริง
เดี๋ยวก่อนขาดูดีหรือเปล่าไม่รู้ เพราะห่อทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่แกะสักที
เดี๋ยวจะไปขายคนอื่นต่อขาพอเอาออกมาจริงอีดอกใส่เก้าอี้ไปไม่ได้ อีเวนใส่เก้าอี้ไปไม่ได้ต้องเอาขาไปอย่างนี้ แล้วคือพอมันอยู่บนห้องปุ๊บมันดูเล็กไปมึง อีกอันหนึ่งที่ทนไม่ได้คือโคมไฟของกูอ๋อมันมีรอยอะไรอยู่
อ้าวเป็นรูหมดเลย เออเออเออ
มึงจริงๆมันมีโคมไฟเว้ยอย่างหนึ่งนะเนกูเตือนนะ มึงดูที่ร้านอ่ะ มึงจะรู้สึกว่ามันสว่างพอดี เพราะมันเป็นไฟเยอะไปหมดเลย พอมาอยู่ที่บ้านอีเหี้ยเราดอกฟ้าลงมา ไฟมันก็เลยใกล้ตามากมึงกว่าที่ร้าน มันก็เลยกินข้าวไปแสบตาไป
ไฟลอยอยู่นี่
ทีนี้ก็คือเกลียดมากถึงขั้นให้เขามาลื้อออกไปเลย
แล้วตอนนี้อยู่ไหนโคม
เก็บเอาไว้เผื่อใครจะซื้อนะคะ ยินดีนะคะ
บอกตรงนี้เลย จะปล่อยโต๊ะนี้สองเมตรที่เท่าไหร่
ตลอดไม่มาเราต้องขายของก่อนเร็ว
ได้เลยค่ะอ่ะขายของเลย
ขายของเร็วๆยาวเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
สอง
ความกว้างความกว้างค่ะ
ประมาณร้อยสิบค่ะประมาณร้อย
ร้อยสิบ
ร้อยสิบคูณสองจุดสี่นะคะ
ร้อยสิบ
ถ้าซื้อเนี่ยแถมเก้าอี้ไปด้วยเลยไหมคะ
ไม่ไม่แถมค่ะเอาไปเอาไปเอาไป
จะเก็บเก้าอี้นะคะ ซื้อมาเท่าไหร่
น่าจะเป็นแสน
ขายเท่าไหร่คะ
ขายเจ็ดหมื่น
เอ้
ไอ้
ย คอมเมนต์
ติดต่อติดต่อยังไงติดต่อยังไง
ติดต่อทัก DM มา
แล้วอะไรที่มึงรู้สึกว่าคุ้มค่าแห่งการลงทุนและชอบที่สุดในบ้านคะ
island ตรงนี้มึง
Island ที่แปลว่าเกาะเหรอ
เป็นเกาะค่ะ มึงรู้ไหมว่านิกน่ารักแค่ไหน มันบอกว่าไงรู้ป่ะ เดี๋ยวมันจะซื้อเก้าอี้มาเพิ่มให้เราเป็นสามคน กูมึงยิบเผื่อมานั่งเล่นกันตรงนี้ ในห้องนี้จริงๆมี fail มึง อย่างแรกเลยคือที่ fail
ทำไมอ่ะ
ไหนคะ
ขยะมันเล็ก
I love your ถังขยะ
ไปมึง มึงถังขยะนี้แพงมากนะแปดหมื่นขั้นต่ำหกพันอะ
เอาเข้าไป ทิ้งไปแล้ว เปลี่ยนเป็นทอง
มันแพงเพราะมันเหมือนเขาหลอกกูแหละว่ามันลงไปแล้วมันกดลงไปได้กดลงไปกดลงไปแบบนี
กดให้ดูหน่อยกด
แล้วเอา
้
แล้ว
ออกยังไง เอาออกไง
อ่าเนี่ยแล้วมันก็จะแบบดึงออกมา กูก็ไม่รู้อะแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันแพงเกินไปแล้วก็ตอนซื้ออะกูอยากได้ใบใหญ่ อีนิกก็คือเถียงว่าจะเอาใบเล็กเดี๋ยวมันไม่สวย
อ่ะ
ปัจจุบันเถียงกูว่าบีเราไปซื้อใบใหญ่เพิ่มไหม
บ้านกูจะชอบเล็กเพราะเป็นขยันทิ้งออก
หรอ ทิ้งทีที
ของกูก็ขยันทิ้ง
ทิ้งถี่ๆเลยอะแต่ถ้าใหญ่แล้วมีคุณภาพแพงปิดดีแบบเนี้ย กูว่าก็ work เพราะกลิ่นไม่ออก Welcome Note ค่ะไหนเล่า
เฮ้ยจอต้องมาฟังนะเว้ยเพราะ EP เนี้ยเราแนะนำทุกอย่างว่าอะไรควรซื้ออะไรไม่ควรซื้อถัง
เอ อเรื่องบ้าน
โน้ตถ้าเป็นโน้ตโน้ตอยากได้ถังขยะใหญ่หรือเล็ก
ขยะ ใหญ่หรือถังขยะเล็ก
ใหญ่
ย่าเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
สุดท้ายแล้วขยะมันจะเยอะมากเลยอ่ะ
เหตุผลค่ะ จริง
เออ ใช่
อันนี้
เราชอบ
จริง
เป็นเรื่องจริง
ขยันทิ้ง อ๋อแล้วมึงชอบใหญ่
อืม อันนี้เป็นเรื่องจริง
ที่กูรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มที่กูทำมาคือเครื่องล้างจาน
ค่ะ
เออทำไมอ่ะ
เพราะว่ามึงล้างจานหนึ่งทีมึงดูกูอยู่กับสองคน กูกินข้าวคือไม่เกินสามใบ กูใช้เครื่องล้างจานหนึ่งครั้งล้างสองชั่วโมงครึ่ง
จริงปะเนี่ย
มึงอันนี้กูมีประสบการณ์เว้ยคือตอนนั้นนะกูทำร้านกาแฟกูก็จะมี
อะไร
dishwasher แบบนี้เลย
เออกูว่าล้างมือสะอาดกว่า
เออ
แล้วกูรู้สึกเปลืองน้ำแล้วมันใช้เวลานานมาก สมมติถ้ามึงต้องรีบใช้จานอะมันไม่ได้เว้ย ถ้าล้างกูก็คือทิ้งไว้เลยตอนกลางคืน
อ่า
แล้วก็
แล้วอีกอันหนึ่งที่แพงคืออะไรรู้ปะ
เออ
อีน้ำยาที่ล้าง
น้ำยา
หูอีบอลที่เอาไว้ใส่เหรอ แพงงง
โหยไม่เอาอ่ะ ไม่ล้างอ่ะต่ออ่ะ
ทิ้งไหมเปลือง อันที่คุ้มค่าที่มึงควรซื้อทุกบ้านติดไว้ กูรู้สึกว่ามึงก็คิดว่ามันคุ้มค่าคือหม้อทอด
หมอทอดอันนี้กูสนับสนุน เพราะว่ากูก็ชอบ
ทอดได้ทุกอย่างสิ่งเป็นสิ่งที่กูใช้เยอะที่สุดในบ้าน
จริง ใส่เฮียอะไรเข้าไปก็อร่อยเอาจริง
แล้วก็มึงก็ช่วยซื้ออันใหญ่หน่อยนะ
อันนี้กูขอเสริม อย่างเช่นกูชอบกินลูกชิ้นปลาระเบิดทอดเนี่ย เวลามันกินเหลือมึงเอาใส่ไมโครเวฟมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมจะเอาไปทอดอีกก็กระไรอยู่ แต่ตั้งแต่มีหม้อทอดอ่ะมึง
ถูก
มันสะบัดน้ำมันเสียออก แล้วก็กินวันต่อไป แดกชาติหน้าก็ยังกรอบอยู่อะไรเงี้ย ไอ้ตู้เนี้ยสำคัญนะ ตอนทำบ้านเขาจะถามเลยว่า จะทำช่องที่ฟิตกับของที่มึงจะซื้อ หรือทำช่องหลอกๆเอาไว้แล้วมึงซื้ออะไรแล้วก็ใส่หลวมๆ
ค่อยเข้าไปใส่ใช่ไหมของกูเป็น built-in เลย กูซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนแล้วค่อยมาใส่
ทำตู้ตามเตา
ถูกต้อง
ไม่ใช่ทำเตา
เตาตามตู้แต่พอกูเลือกมามึงมันงง
ตามตู้ เออ
คือปกติอะมึงจะเปิดไมโครเวฟ
ยังไง
มึงเปิดได้ บ้านกูไม่ได้บ้านกูต้องกด
เพราะ
on กดอันนี้
เพราะ
มันถึงจะเด้งออกมา
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีบานเปิดอย่างนี้เหรอ
มันไม่มีบานเปิด
แล้วทำไมมึงเลือกยี่ห้อนี้ตั้งแต่แรก
เขาแนะนำซึ่งวันแรกที่กูมาเลยกูคิดในใจเชี่ยยังไงเปิดยังไง
เปิดไมโครเวฟ
อ๋อ มันเปิดแล้ว
ถ้าเป็นแม่ออนมาด่าแล้วอะ เปิดจังไดตู้นี่ อ่ะเตาเตาบอกหน่อยว่าเตาแบบนี้หรือเตาแบบไทยทำอาหารมันกว่ากัน
กูได้ไป ยังยังไง แบบไทยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูชอบเตาไทย
กูก็ชอบเตาไทย
มึงรู้ไหมกูมีปัญหาหนักมากกับอีนี่ คือกูต้มไข่ตอนเช้าก่อนที่กูไปตีกอล์ฟปกติถ้ากูใช้เตาไทย
เออ
คือกูใส่ไข่ลงไปแล้วก็สิบนาทีกูกินได้เลย
เสร็จ เออ อันนี้
ครึ่งชั่วโมงยังไม่สุก
ทำไมอ่ะ
มันร้อนช้ามึง
ไฟอ่อนละมุนไง
อ่ะมีตู้นี้ที่กูรู้สึกว่ามันคุ้มค่าดี คือเป็นตู้ที่กูไว้เก็บขนมแล้วมันดึงออกมาได้
อ่า
เชียร์ดีว่า
เอ้ยตัวนี้ดี ตัวนี้ดี
เฮ้ยตรงนี้ดีอะดูดีมากเลยอะเท่าที่เห็นอะบ้านปลายมันมีช่องแล้วแบบ
เยอะ
เนี่ย
เก็บซ่อนอะเยอะ
เนี่ย
ทุกอันอะเป็นช่อง
ช่องช่อง
มาก
หมดเลยที่ไม่มี
ช่อง
เออทำให้ของดูไม่รกเนาะ
อะไรเลย
ช่องที่ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
เนี่ยช่องพี่ก็เป็นช่องว่างจริง
ช่องว่างจริงๆ
เอออุ้ยทั้งแถบเลย
อันนั้นก็เป็นช่องว่าง
ๆมีเหรอ
เติมคำในช่องว่าง
อ๋อมีมีของอยู่ถ้าจะกินวิตามินนะคะ
มีวิตามินนิดนึ ง
ก็ต้องกินของ
กับ
ใช่
Nutrify
อันนี้ก็เป็นแบบเนี่ย ตู้โล่งๆ เดี๋ยวกูจะเอาแก้ววงแก้วไวน์อะไรอย่างงี้มาใส่
กูเชื่อว่าทุกคนอะเวลาจะทำบ้านอะมันจะมีแบบ my dream house ฉันต้องมีอันนี้ ฉันคิดแล้วว่าฉันจะใช้ทุกวันแน่ๆ แต่ในความเป็นจริงไม่ได้ใช้เลย
มา มานอน
ห้องนอน
อ๋อ
ที่ทีวีไม่ได้ใช้เลย
และไอวีที่ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
มึงจริงๆ เพราะเขาเจาะรูตรงนี้ไว้แล้ว กูก็เลยจำเป็นจะต้องทำทีวี
จริง
ขอ
เลย
ขอเช็คอินโซฟาอีกแล้ว
มึง
ค่ะ
อัน
ใช่ชอบ
เช็คอินโซฟาด้วย
เดียวกัน อันเดียวกัน และเป็นโซฟาที่เอาไว้ใช้วางของ ปกติทานิจะมีของวางเต็มเลย มาเดี๋ยวพาไปดูสิ่งที่ fail ในบ้านกูที่กูรู้สึกว่ากูไม่ควรจะมีมันอยู่ในบ้านเลย
ว้า
มึงรู้ป่าวว่ากูทำมาเนี่ย
วเฮ้ยห้องน้ำแบบบีของบีแยกอ๋อดีอ่ะ
แยกเลยแล้วก็แยกชายด้วยไม่ต้องมายก
เออชายอ๋อ
อ่ะเออ
แยกชายหญิง
ใช่แยกชายหญิงพี่มาลองแล้วหน้าของเราดิ
เฮ้ยมีอา
ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ work อ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือมึงกูอยากแช่อ่างมากเลยเนแล้วมึงรู้มั้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกูรอสองชั่วโมงน้ำมันไม่เต็มเว้ย
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อ่างมันใหญ่มากมึง
เฮ้ยมึงมันใหญ่มากเลยอ่ะเฮ้ยมึงถ่ายรายการได้เลยนะเว้ยในเนี้ยอ่ะวันนี้นะคะทุกคน
มันใหญ่กูว่ามันใหญ่ไป
มันว่ามาดิปะ
มารีลิลลี่อย่างเงี้ยเหรอ
เออแล้วมึงรู้ไหมโอ้ยนั่งในอ่างเว้ย
เออ มาดิเลย
แล้วคือตรงเนี้ยไอ้ที่มึงเห็นตุ่มๆตรงเนี้ยมันเป็นจากุซซี่พอกูกดน้ำกระจายออกมา
เออมันคือโอ้ แล้วมึงเคยได้ลองใช้จริงกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งถ้วน เพราะว่ารอสองชั่วโมงแล้วคือกูอาบน้ำแล้วกูก็แก้ผ้ารอ เชื่อไม่เต็ม นั่งเล่นโทรศัพท์นั่งดู YouTube แล้วก็ไม่เต็ม
แล้วปายอ่ะมันเป็นคนความอดทนเรื่องอะไรเงี้ย
ใจร้อน
กูไม่อยากอดทนเลย
ต่ำ
อ่ะแต่กูว่าห้องน้ำที่มีทั้งโถฉี่ผู้ชายและผู้หญิงอยู่คู่กัน
กูรำคาญมาก
work
work
ไออ่างล้างหน้าที่เป็นแยกชายหญิงก็ work นะ
ก็ work อีกอันหนึ่งที่กูรู้สึกว่าบ้านกูอ่ะมันทำได้ดีกว่านี้ มันอาจจะไม่ค่อย work คือระบบน้ำร้อน ปกติเวลามึงซื้ออ่ะเขาจะบอกว่าเอาน้ำร้อนหรือเอาเครื่องทำน้ำอุ่น มันไม่เหมือนกันนะมึงของบ้านกูอ่ะเป็นเป็นน้ำร้อน
อ่ะ อ่ะแล้วต้องต้องพูดว่าอะไร
มันจะทำให้มันอุ่นกว่า แต่พอเป็นของเมืองนอกเวลาที่มึงไปเมืองนอกมึงจะรู้สึกแบบน้ำมันดีมาก พอเป็นไปบ้านกูมันไม่แรงขนาดนั้น
แล้วมันร้อนด้วย
แล้วมันก็ร้อนแล้วไม่พอมันร้อนสักพักนึงมันเย็น แล้วมันก็ร้อนใหม่คือเครื่องมันจะตัดไงมึงเข้าใจปะเพราะว่ามันเป็น feel อย่างเงี้ย
งั้น งั้นกูต้องซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ
มึงซื้อเครื่องทำน้ำร้อนก็ได้แต่มึงถามเขาให้ดีอะว่าแบบเอออันนี้มันจะตัดไหมเพราะของคุณ
แล้วมึงซื้อยี่ห้อที่ตัด
ออรอ
ถ้าเกิดใครมีเครื่องยี่ห้อเครื่องทำน้ำอุ่นแนะนำก็บอกได้
ยี่ห้อเครื่องทำน้ำอุ่นดีๆส่งมานะคะ โอเค
อ่ะพื้นตรงนี้ก็คือเป็นหินแท้ไม้หรือกระเบื้องมีกระเบื้อง
อันนี้เป็นกระเบื้อง
ห้อง shower มันยิ่งใหญ่เหมือนกันเนาะ
อาบได้หลายคนอยู่นะ คือมึงไม่ต้องทำก้อนขนาดนี้ก็ได้
แล้วเราก็สลับกัน shower หนึ่งสองสามยื่นมือมา
สนุกอะไรกันอะเราสองคนอะฮะ
ฉันเสร็จแล้วฉันสระผมพาดูห้องนี้ของบีหน่อย
อันนี้เป็นห้องแต่งตัว
เฮ้ย อันนี้ work
work อันนี้ก็ work
อันนี้ work
work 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 work
อ่ะ อันไหนเป็นของใครบ้างคะ
ของกูหมดเลยห้องนี้
เชี่ยมึง อ้าวแล้วนิกอยู่ไหน
ห้องนี้ห้องหนู
อ้าว นี่เป็นห้องเข้าไปได้เหรอ
ของนี้
เฮ้ย work ว่า
เฮ้ย เอ้ย
อีเฮียนิกเป็น
เรียบร้อยปะ
OCD สัสสัส
เฮ้ย เรียบร้อยมาก
ๆมึงมาดูนี่
เรียบร้อยวะ
โอ้ my god
pattern ดอกก็คือดอกอยู่
ไหน
ไม่
ตรงนี้
ดูดิ
อันเนี้ยคือเป็นแบบชุดกอล์ฟของมัน
แล้วขาวก็คืออยู่ส่วนขาว
ขาว
เรียบร้อยมากจัดเรียงอย่างดี
เรียบร้อยปะ
อ่ะแล้วนี่ก็เป็นชั้นนะคะที่สำหรับไว้จัดวางอีกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มี
แต่ยังไม่มีอะไร
กูขอชมอะไรอย่างหนึ่งวะกูชอบตรงนี้
อะไร
คนอยู่จริงอ่ะ มันจะมีของอะไรที่มันอย่างเงี้ย
วาง
ใช
แล้วกูว่ามันโอ่เคอ่ะ
จริงๆ กูอะไม่ได้เก็บอะไรเลย อยู่อย่างนี้จริงๆ เพราะอยากให้คนรู้สึกว่า อ๋อ บ้านมึงดูสะอาดเรียบร้อยเพราะมึงเก็บอะไรรกมากจ้า
อ๋อมีห้องน้ำตรงนี้อีก โอ้ยกูงงไปหมดแล้ว
มีห้องน้ำข้างนอก
มึงห้องหลายห้องมากเลยอะงง
ลึกลับว่ะ
อันนี้คือครัวไทย
ฉันรู้ว่าทำไมเธอชื่อออรอเพราะว่ามันรอสีทองนี้ด้วยกันปะ
เพราะอะไร ใช่ เพราะว่ามันเป็นสีดำ ว่า
match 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 match
อ่ะอย่างเงี้ยถึงมันหน่อยไอ้เหี้ยหัวไทย
อันนี้ครัวไทยไว้ให้แบบ
อันนี้ห้องครัวนะคะ
แม่บ้านทำอาหารบ้างนิดหน่อย
วิหอมอะไรเนี้ย
อุ้ยหอมมากห้องนี้ดี
มันเป็นห้องซักผ้าไงอย่างบ้านกูใช่ป่ะ
เออ
มันไม่มีพื้นที่ในการตากผ้าเลยเว้ย
อันนี้ไออันนี้ต่างกันยังไง
อันนี้คือเครื่องซักผ้า อันนี้คือเครื่องอบผ้าปัจจุบันกูเพิ่งไปดูมา
อืม
เครื่องซักผ้าและอบผ้าในเครื่องเดียวก็มี ข้อดีของการที่มันแยกเครื่องคือถ้ามึงซักในเครื่องเดียวอ่ะ มันใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง มึงเวลาไปซื้อเครื่องซักผ้ามึงถามเลยว่าอันนี้แห้งสนิทไหมคะหรือแห้งหมาดเพราะว่าบางทีอ่ะมึงจะแห้งหมาดมึงก็ต้องมาตากอยู่ดี กูอะชอบแบบแห้งสนิทเพราะกูไม่มีที่ตากผ้า ข้อดีของการตากที่ใช้เครื่องอบอ่ะเพราะว่าผ้าขนหนูอ่ะมันจะไม่ฟีบ มันจะไม่แข็ง
งั้นก็นี้เป็นอีกหนึ่งที่คุ้มค่า
เว้ยเพราะมันแพงแล้วมันใหญ่
อ่า
อันเนี้ยกูรู้สึกว่าคุ้มค่ามาก เดี๋ยวมาดูห้องสุดท้าย อันนี้จะเป็นห้องแมวด้วย ก็จะเป็นห้องลูกด้วย แต่บ้านกูมึงจะสังเกตดูนะว่ากูอะไม่ค่อยมีระเบียง แต่ห้องนี้เป็นห้องที่งงมาก
ทำไมอ่ะ
งงอะไรอะงงอะไรอีก
มึงระเบียงใหญ่มึง
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้นะคะ ห้องนี้ให้ feel เหมือนแบบเด็กเรียนเมืองนอกอะประตูเล็กๆอะแล้วเป็นระเบียงที่ใหญ่มาก
ใช่ห้องฝั่งนะ เอาแมวมาเลี้ยงที่ห้องนี้
แมวชื่ออะไรคะ
เบลล่าเบลล่าจะมาที่ห้องนี้นะคะ
กำลังจะมานะคะ
เดี๋ยวกูจะพาไปดูที่ระเบียงบ้านกู กูเพิ่งซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มา ซึ่งกูรู้สึกว่ามัน work มาก
ได้ อ๋ออันนี้ work หรอ
กูจะบอกว่าเวลาเลือกซื้อวัสดุอะเนะที่มันเป็น outdoor แบบเนี้ย
เอาดอ
มึงต้องเลือกวัสดุที่เป็น outdoor จริง ๆ
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าอย่างสมมติอันเนี้ยวิธีทำความสะอาดคือสามารถใช้น้ำฉีดตรงนี้ได้เลย แล้วก็พวกเนี้ยมันโดนฝุ่นโดนแดดได้
อ๋อ ยิบอย่างเงี้ยมึงนั่งตากแดดไหวปะ
ไหวสิคะ
โอ้ยเฮียกูร้อนไม่ไหวละไปละ
เอา
โอเค หวังว่าเทปนี้นะคะ จะเป็นไอเดียให้กับคนหลาย ๆ คนเช่นกัน
ที่จะทำบ้านนะคะ รวมถึงพี่เนะด้วย ควรเลือกอะไรไม่ควรเลือกอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่แนะนำพวกเราได้ว่า เฮ้ยพี่อันเนี้ยมัน work นะ
เออแล้ววันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากมี choice ในการแบ่งจ่ายนะคะ ฝาก CardX ไว้ด้วยค่ะ
CardX ไว้นะคะ ดีไซน์ใหม่ทันสมัยนะคะ แล้วก็แบ่งจ่ายได้นะคะ 0% 4 เดือนกับทุก ๆ 2,000 บาทที่ใช้จ่ายไปเลยนะคะ
เย้ bye
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ รอบหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านพี่เนทดีกว่าว่าบ้านพี่เนทกำลังทำอยู่
ได้ bye
ปายกูมีอะไรจะแนะนำมึงบ้านอย่างมึงอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
มึงมีแม่บ้านทำให้อยู่แล้วถูกปะกูมีอันหนึงดีสัสๆเครื่องดูดไรฝุ่นแล้วมี
อืม
UV ฆ่าไรฝุ่นด้วย
ซื้อที่ไหนวะกูเอาด้วยได้ปะ
เฮ้ย จริงป่ะมึงถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยดิ
กูซื้อมาให้มึงแล้ว อยู่ในรถอยู่ในรถเดี๋ยวให้ มาไอ้ปายมันชอบแพ้ มันชอบขึ้นขึ้นขึ้น
กูคันเนี่ยกูคัน
มึงไม่เคยแพ้ที่อะไรเลยเนะมึงไม่ต้องอิจฉา
เออ
มึงแพ้แค่กูเป็นฟรีเว้ย